สวัสดีครับพบกับเซลล์ทศนะครับ วันนี้อยู่กับช่องจองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยผ่อนนะครับ กับเซลล์ทศนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะครับไฮลักซ์รีโวตัวนี้จะเป็นตัวพรีรันเนอร์รุ่น Mid นะครับ ก็คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าคันนี้ ติดตั้งชุดแต่ง Rogue นะครับ โดยโดยคันนี้นะครับ แปลงหน้าเป็นแบบด้านหน้าเป็นแบบ จี อาร์ Sport พร้อมกับกระจังหน้าทรง จี อาร์ Sport นะครับ พร้อมกับโลโก้ที่มีโลโก้ที่เขียนว่า จี อาร์ Sport ด้านหน้านะครับ ส่วนถัดมาทางด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นโป่งล้อแบบ Rogue นะครับ คันนี้ลูกค้า request มาครับว่าอยากทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งตัวรถก็เป็นสีขาวนะครับคันนี้นะครับ ก็ ส่วนล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อ Oasis นะครับ มาพร้อมกับยาง กึ่งออฟโรดนะครับ พร้อมกับชุดยกสูงนะครับ โดยเปลี่ยนปีกนกบนนะครับ เพื่อปรับองศาล้อนะครับ ให้ เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ถัดมานะกระจกมองข้างนะครับคันนี้ครับทำเป็นสีดำนะครับ พร้อมกับโลโก้ไฮลักซ์ทางด้านข้างตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำด้วยนะครับ ถัดมานะครับเป็นมือเปิดด้านข้างนะครับ มือเปิดด้านข้างก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ให้ดูกลมกลืนนะครับ ด้านล่างมีสติกเกอร์ครับ สีดำแดงตัดอยู่ด้านข้างตัวรถนะครับ ถึงตรงด้านหลังเลยนะครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับ ก็มี ชุด roll bar เหล็กทรงฮัมเมอร์นะครับทรงปืนกลตัวนี้ก็ติดตั้งพร้อมให้ในชุดแต่งชุดนี้เซตนี้ให้เลยนะครับ มาดูในส่วนของทางด้านหลังกันบ้างนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้า request มาว่าอยากได้กันชนหลังสีเดียวกับตัวรถนะครับ เราก็จัดให้เลยนะครับทำกันชนหลัง เป็นสีขาวให้นะครับ โลโก้เราทำสีให้เป็นสีดำนะครับ โลโก้ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าโลโก้ไฮลักซ์โลโก้รีโวนะครับ มือเปิดตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้เป็นสีดำหมดเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ ส่วนตัวโป่งล้อหลังนะครับ ลูกค้าเขาก็อยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ เราก็จัดให้ได้นะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ต้องการรถโตโยต้าแต่งซิ่งนะครับ หรือว่าจะแต่งทรงออฟโรดนะครับ อยากแต่งแบบไหน อยากใส่ล้อแม็กแบบไหน อยากใส่ชุดแต่งแบบไหนก็ลอง ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ก็หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า แปด สอง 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 นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับทศขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมคลิปหน้าเดี๋ยวทศมาอัปเดตอะไรให้ฟังใหม่นะครับ ผมสวัสดีครับ